สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันนะฮะก็มาชม Scorpion ครับคันนี้ครับ คันเล็กจิ๋วนะ Scorpion tier 7นะครับ tier 7ของอเมริกานะครับ ไม่มีป้อมนะครับไปเปลือยเลยนะ โชว์ปืนกันไปเปลือยเลยนะครับ ส่งมาโดยน้องกัปตันนะครับกัปตัน มากับรถคันนี้ครับ tier 7 TD อเมริกานะฮะอยู่ในห้อง tier 7กับ tier 6นะครับ อยู่ใน map highway ใช่ไหม ทางด่วนนั่นแหละนะฮะแล้ว เขาก็มาเล่นตรงลายหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาเล่นด้านหน้าเลยนะครับ เป็นเนินครับ มีจอนด้วยนะครั้งละ1คันครับ นัดแรกนี่ ยิงป้ายออกไปก่อนนะมันบังนะครับ คือคันนี้มุมกดมันดีแต่ว่ามันเป็น TD นะ แล้วก็ซัดเข้าไปครับ T37 ยิงหัวไป287นะครับ มันก็คมดีนะครับ แล้วก็มุมกดดีนะครับ แล้วก็เห็นเนี่ย นี่ครับไทเกอร์ญี่ปุ่นครับ HT number 6 นะครับ ไทเกอร์ญี่ปุ่นนี่แหละนะฮะยิงเข้าไปไม่โดนนะครับ มุมกดดีแต่ว่า เป็น TD มันก็ไม่น่าจะขึ้นมาเล่นหน้าหรือเปล่านะครับ เกราะก็ไม่มีป้อมก็ไม่มีนะครับ เลือดก็น้อยนะครับ แต่ ก็มาเล่นหน้านะ <laughs> ก็มาเล่นแล้วด้วยนะครับ ขึ้นมาแล้วด้วยนะฮะแม่ ไม่ง้อใครครับ ไม่เอาลูกทองมาครับ ลูกฮีทไม่เอามาครับ เอาลูก AP มาล้วนๆ กับลูก HE 9 นัดนะครับ T37 อยู่มุมล่างครับ กัปตันนี่มาเกาะเนินเล่นตรงนี้เลยนะครับ มายืนคู่อยู่กับ รถยางเลยรถล้อยางเลยนะครับ ด้านหน้ามาแล้วครับไทเกอร์ญี่ปุ่นครับ1นัดเข้าไปครับ230ครับ เป้ามันจะใหญ่ๆนิดนึงสำหรับคันนี้แต่ว่ามันหุบเร็วนะครับ แล้วก็อีกทีนะครับ โอ้ snap ด้วยนะครับ220ครับ ยิงสวนกลับมาด้วยนะก็ยิงไม่โดนนะครับ แล้วเขายังโหลดอยู่แต่เราโหลดเร็วกว่าเอาไปอีกนัดนึงโอ้โหโดนเต็มๆครับ โดนเต็มๆ track ครับโดนคอมเวลยิงเข้ามาครับคอมเวลวิ่งมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้มองไม่เห็นครับ กัปตันโดนแล้ววิ่งกลับครับ วิ่งกลับครับเจ็บแล้ววิ่งกลับแล้ว <laughs> ได้ damage มา700นะใช้ได้อยู่นะครับ คล่องตัวด้วยคันนี้ แล้วที่สำคัญนี่มันพรางดีมากๆนะพรางดีมากๆเลย คล่องตัวเป็นตัวแสบตัวหนึ่งนะครับสำหรับ tier 7นะ TD คันนี้ อ่ะแล้วขึ้นมาเล่นต่อครับที่เดิมครับ ยังเห็นว่าเลือดตัวเองยังอยู่เยอะอยู่นะก็อ่ะจัดอีกสักหน่อยนะครับก็ยิงหัวไทเกอร์ญี่ปุ่นครับ <laughs> โดนสวนครับโดนสวนมา200นะ โดนสวนมา217นะครับปืนเหลืองด้วยนะครับแหม โดนเข้ามา2นัดนี่เลือดล่อไปครึ่งหลอดนะ ปืนเหลืองอีกต่างหากนะครับแล้วจอนมาตุ้มดีว่าไม่โดนนะครับแล้วก็คอมเวลครับสแนปคอมเวลไป ได้คอมเวลมา221แต่ว่าโดน ล้อยางยิงเข้ามาจากด้านข้างนะ100กว่านะครับตอนนี้ไม่อยู่แล้วนะครับกลับที่เดิมครับตรงนี้ครับมาซุกก่อน มาซุกก่อน จอนพยายามจะลงนะโอ้โห จอลงแยกแพนเซอร์นะครับ ตอนนี้กัปตันรอนะครับน่าจะรอซ่อมปืนนะ ปืนเหลืองอยู่นะครับ รอ cooldown ครับอีก7วินะ6วิ แล้วก็เลือดตัวเองนี่ เหลืออยู่200กว่านะครับ อ่ะเรียบร้อยครับ ปืนถูกซ่อมแล้วเรียบร้อย เอาไงต่อดีครับกัปตัน <laughs> สกอร์2-3ครับ ก็ tier 7 tier 6ก็ประมาณนี้นะครับเล่นกันแบบ ไม่ได้บู๊อะไรมันมากนะก็ซุ่มๆหน่อยจะซุ่มซุ่มซุ่มแคมป์กันเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่ากัปตันนี่ก็ไปเปิด ดันหน้าไว้เลยนะแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เลือดจนเหลืออยู่200กว่าไม่ไหวแล้ว <laughs> พวกนายไปกันมั่งสิโอ้โหเลือดยังเต็มอยู่เลยนะทั้งแพนเทอร์ทั้ง ซูร้อยนะแต่จริงๆซูร้อยก็ไม่น่าไปนะซูร้อยก็เป็น TD นะแพนเทอร์ไปอยู่ตรงไหนมานะเลือดยังเต็มอยู่เลย กัปตันหันรถกลับฐานครับ เพราะว่าน่าจะไปช่วยรับจากในเมืองนะในเมืองเหมือนจะแตกมานะครับ เหลืออยู่แค่2คันนะในเมืองนะ เหลือ KV 122นะครับ นั่นแหละนะเรียบร้อยไปนะครับสำหรับ VK 3001 เรา ก็เหลือในเมืองแค่ KV 122 คันเดียวนะครับ ก็คงอีกไม่นานครับเพราะดูจาก last spot ก็ เยอะไม่ใช่เล่นนะเยอะไม่ใช่เล่น ตอนนี้ KV 122 กำลังโดนลุมยำอยู่ในเมืองอยู่นะ กัปตันนี่มาตั้งปืนรอมา แคมป์รอดักตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ KV 122 ไปแล้วครับ ตอนนี้ก็รอครับรอเขาออกมาครับ เพราะว่าด้านหน้ามี AMD 178B เนี่ยล้อยางเนี่ยไปยืน spot ให้อยู่นะครับ ยืน passive ให้อยู่ ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็แบบ ไม่ได้มองดีอะไรนะมองก็ต่ำๆอยู่นะฮะ ไม้ล้มมาแล้วครับจากในเมือง แล้วกัปตันก็ยืนแบบโล่งๆกันนะ4-9 ครับสกอร์เห็นแล้วครับคันแรกครับออกมาแล้วครับดิกเกอร์แม็กครับ1นัดเข้าไปเรียบร้อยครับได้มา1 kill เลยนะครับ206ครับแม่ damage ถือว่าแรงนะสำหรับ tier ระดับนี้นะ damage ถือว่าแรงอยู่นะครับ คอมเวลเรียบร้อยครับเพื่อนเก็บไปแล้วก็มีล้อยางครับตรงนี้ครับ ได้ไหมเอ่ย ยังแม่นนะครับอย่างแม่นนะ226นะครับ มา เริ่มแผลงฤทธิ์นะครับ TD เริ่มแผลงฤทธิ์แล้วนะครับแล้วก็150ครับ T150 เหลือ damage อยู่แค่นิดเดียวนะครับกัปตันก็เก็บไปครับเป็น2 kill ครับแล้วตรงนี้ครับไทเกอร์พีครับอยู่หลังบ้านครับยิงบ้านไปก่อน1นัดครับ บ้านยังอยู่ครับแต่ว่าเอาตรงนี้ก่อนครับเชอร์ชิล7ครับ1นัดเข้าไปครับ208นะครับ เลือดก็ยังฟูๆอยู่เลยนะครับก็ มีให้เก็บ damage อีกเยอะครับ219ไปครับ อีกสักนัดนึงแหมมองไม่เห็นมาพอดีครับมาพอดีได้แค่ track นะนัดนี้ได้แค่ track เท่านั้นนะครับ ไม่เป็นไรครับโหลดใหม่ครับ เล็งแล้วซัดแหม่ เด้งครับ KV2 ครับ KV2 โอ้โหยืนแบบโจ้งๆเหมือนกันนะซัดเข้าไปนี่เงียบครับไปโดนอะไรไม่รู้นะ กัปตันเริ่มหลบครับหาพุ่มหาอะไรหลบแล้วนะยิงเชอร์ชิล7ไป274นะครับแล้วก็ด้านหลังเป็น IKV 90B ครับ1นัดเข้าไปครับอู้260ครับ เจ็บๆไปนัดนี้นะ ยังนิ่งอยู่สำหรับ IKV ครับเอาไปอีกนัดหนึ่งนั่นแหละโดนนะฮะน่าจะโดนอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้โถมลงมาแล้วนะทั้งเชอร์ชิลทั้ง KV2 นะฮะไทเกอร์พีนะครับตามกันมาเต็มๆเลย9-12ครับสกอร์ตอนนี้นะครับ ทางฝั่งของกัปตันก็จะเหลือกัปตันนะเป็น Scorpion แล้วก็มีล้อยางแล้วก็จอนะ M44 เท่านั้นนะครับแล้วล้อยางฉีกไปเล่นตรงฝั่งนู้นแล้วกัปตันถอยออกมารับตรงฐานแล้วนะครับ มารับทั้งหมด6คัน5คันด้วยกันนะครับ5คันด้วยกันกำลังโถมเข้ามานะครับ หาพุ่มเลือกพุ่มดีๆหน่อยนะครับ อ่ะได้แล้วตรงนี้น่าจะโอเคนะครับพุ่มหนาๆแล้วก็จะโงกหน้าออกมามองนะครับขึ้นมาแล้วไทเกอร์พีครับคันแรกครับเห็นหัวปั๊บยิงเลยครับ238ครับไฟไม่ติดครับโอ้โห พลแมงป่องครับพลแมงป่อง sniper อุ้ย M44 195 ครับโดนเข้ามาเต็มๆครับแล้ว เขาเห็นได้ยังไง ไม่ไฟไม่ติดหรือว่าเขาหรือว่ายังไงหรือว่ากัปตันไม่มี sixth sense เพราะว่าเล่นมาก็ยังไม่เห็นไฟติดเลยแต่ตรงนี้ KV2 ครับยิงไปแล้วไม่โดนครับ ไม่โดนครับตกลง น้องเขามี sixth sense ไหมเนี่ย KV2 อีกนัดหนึ่งครับ252ครับ มาได้เรื่อยๆครับสำหรับ KV2 ครับ248เข้าไปครับ ด้านหลังเป็น Churchill 7ครับด้านข้างครับนี่แน่235ครับ KV2 ไม่ได้แล้วครับแล้วก็จอเราโดนเก็บไปแล้วครับ Churchill 7ครับต้องโผล่ตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้ก็ KV2 นะครับ อ่ะโผล่จริงๆกลายเป็น IKV ครับโอ้โห 90B แสดงว่านัดนั้นไม่โดนนะเพราะเลือดยังอยู่เยอะนะครับถ้านัดที่บลายไปตอนแรกโดนนี่น่าจะเหลือเลือดอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ตอนนี้ทั้ง3คันที่วิ่งเข้ามานี่ก็เหลือเลือดอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคันละหน่อยก็ถือว่าโอเคครับ โอเคอยู่นะครับ เชอร์ชิล7ครับโผล่ไหม ไม่โผล่นะครับตรงนี้ครับมี2คันครับ นี่มาแล้ว KV2 ครับซัดเลยฮะ เหลือเลือดอยู่แค่นิดเดียวครับได้มาเป็น4 kill ครับ แล้วก็เชอร์ชิล7 cap อยู่ครับ แล้วก็มีในพุ่มตรงนั้นก็จะเป็น IKV ด้วยนะครับส่วน ซู100Y ก็ยังอยู่นะครับซึ่งไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ ยังไม่เห็นเลยนะครับ โผล่ไหมเอ่ยเชอร์ชิลโผล่มาแล้วครับเรียบร้อยครับ ตั้งปืนดักรอได้เป็น5 kill ด้วยกันนะครับ damage ตอนนี้ 4,000 แล้วนะครับ โอ้โห โอ้โหแล้วเพื่อเราโดนเก็บนะครับ M44 เก็บล้อยางไปครับแล้วตรงนี้มีคันหนึ่ง IKV กัปตันตัดสินใจครับพุ่งเข้าไปหาครับ เข้าก่อนได้เปรียบนะครับ สโลแกนนี้คิดขึ้นเอง <laughs> คนละนัดเท่านั้นล็อกเป้าแล้ววิ่งใส่ยิงเรียบร้อยครับ เยี่ยมมากครับโอ้โห แล้วโดน M44 มันจะแม่นอะไรเบอร์นั้นโอ้โห นี่ M44 มันเกิดอะไรขึ้นแม่ น่าเสียดายนะเกมนี้นะโอ้โหกำลังลุ้นมันๆเลยกะว่าจะเอาชนะแน่นอนนะ พลิกแผนนะไม่ชนะนะแพ้แหม โดน M44 2 ดอกนี้เรียบร้อยเลยนะครับก็ M แตกไปครับเกมนี้ครับได้ Ace Tanker ครับได้ High Caliber แล้วก็ Top Gun นะครับเพราะว่า kill ไปทั้งหมด 6 คัน ได้เงินมา 69,000 ครับประสบการณ์ 1,860 นะครับชื่อในเกมน้องกัปตันก็วาวินเยนะครับ ยิงไปทั้งหมด 4,391 นะครับแล้วก็ 6 kill ค่าประสบการณ์ดิบๆ 1,000 กับ 1 นะครับเพราะว่าอันนี้คือแพ้นะอันนี้คือแพ้ถ้าชนะเนี่ยได้เยอะแน่นอนนะครับวันนี้นี่ก็ถือว่าเยอะมากสำหรับทีมที่แพ้นะครับยิงไปทั้งหมด 30 นัดเข้าเป้า 25 เจาะเกราะ 22 ครับ damage รวม 4,300 แล้วก็มี assist อีก 507 นะครับบัญชีธรรมดาหักค่าซ่อมไป 5,600 ค่ากระสุน 11,000 แล้วก็ยุทธปัจจัย 6,000 เหลือเงินมาใช้ 46,000 นะครับก็เจ๋งดีนะครับสนุกดีเหมือนกันนะครับสำหรับเกมแบบนี้นะก็ลุ้นๆกันตัวโก่งดีนะครับขอบคุณกัปตันด้วยนะครับสำหรับคลิปมันๆแบบนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ